Imāni mayaṃ bhante.
Matakabhattāni.
เจอด่านก่อนนะครับ อ้าว กินไหมเนี่ย กินเปล่า อ้าว มองนะ ไม่กินนะ หวัดดีเป็นเปล่า หวัดดี โอ้ หวัดดีเป็นด้วย หวัดดีเป็นด้วย โอ้ คนละมือก็ได้ด้วย โอ้ อ้าว ไม่กินนะ กินจิ นอนกิน กินไหมเตี้ย กินไหมเตี้ย หืม กินไหมเตี้ย ก็อันเดียวกันเนี่ย อ่ะ กินสิ ไปแล้ว ไปให้อาหารปลา มีเจอด่างนะครับ ไปครึ่งถุง ไม่รู้กินผักกินทีละเม็ด โอ้ย ลายตัวใหญ่ เอา เอาลายเร็ว ว่ายหนีอีก นั่น ตะเพียนมาแล้ว ลีลาเนาะ ลายเนาะ จะรอให้ตะเพียนมาเยอะก่อนหรือไง ไหนแล้ว พอแล้วนะตรงนี้ ไปหาพี่ใหญ่แล้ว เห็นแล้ว เห็นเงามาแล้ว อ๋อ ทำไมไม่ค่อยขึ้นมา มันไม่ค่อยขึ้นมา อ่ะ เอาตัวเล็ก เออ ทำไมปล่อยให้ลอย ทำไมไม่ค่อยขึ้นมาเหมือนทุกทีแบบพี่ใหญ่ ลอยไปนู่นแล้ว ตกลงลืมเอาขนมมา ลูกเล็กเด็กแดง เห็นไหม เห็นไหม เฮ้ย ตัวเล็กหายเลยเว้ย ลอยอยู่ นี้ลงมาไม่ไหวแล้วนะครับ ยังเจ็บขาอยู่ คุณยาย ทำไมกินกันช้าจัง ปล่อยลอย ทำไมวันนี้กินกันช้าจัง ฝั่งนู้น ผักตบ มาถึงนี่ ไปทางนู้นบ้างดีกว่า ไม่ได้ไปนานแล้ว มีใครอยู่ไหมทางนี้ ตัวเล็ก ยังไม่หมดอีกเหรอทางนี้ เออ ยังลอยเพียบเลยนะ ทำไมไม่มีใครไปเก็บ อันนี้ เมื่อกี้ยังไม่ค่อยมีแดด อันนี้แดดเริ่มมาแล้ว หมดแล้วลาย หมดแล้วจะลาย แดดออกแล้วนะครับ เมื่อกี้ยังอึมครึมครึ้มครึ้มอยู่ วันนี้ฝนกี่เปอร์เซ็นต์ลืม ได้กี่เม็ดละลาย ได้กี่เม็ด